อัปเดต 5 แก๊งดาราเกิดใหม่ สนิทสนมสุดๆ ถ้าถามถึงแก๊งดาราว่าแก๊งไหนมีชื่อเสียง และประชาชนจำกันได้เวลารวมตัวกันก็จะกลายเป็นข่าว อย่างเช่นแก๊งนางฟ้า แก๊งลม แก๊งน้ำแข็งใส thaithainew วันนี้จะขอพาคุณผู้ชม มาอัปเดตแก๊งดาราที่มีการปรับเปลี่ยนสมาชิก หรือว่ามีแก๊งผุดขึ้นมาใหม่ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีแก๊งไหนกันบ้าง เริ่มต้นกันที่แก๊งพี่แอน สนิทสนมกันจากการรับเล่นละครของผู้จัดคนสวย แอนทองประสมทำให้พักนี้แฟนๆได้เห็นภาพของนางเอกสาวคิมเบอรี่ และอ้นศรีพันธ์ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ยังชวนกันไปเต้นออกกำลังกายกันอย่างสนุกสนาน แถมมีพี่ๆน้องๆดารามาร่วมแจมด้วยมากมาย โดยมีขาแจมเจ้าประจำอย่างหนุ่มหมากปริญ อุ๊ปส์ แก๊งเพื่อนอ้ำส่วนแก๊งเพื่อนสนิทของนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภา ก็เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทนอกวงการแต่ไฮโซ ที่แฟนๆคุ้นหน้ากันดีเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือนางเอกรุ่นน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์ล่าสุดยังพากันบินไปเที่ยวไกลถึงเกาะมาลดีฟพร้อมกับแชะภาพสวยๆมาอวดให้แฟนๆได้อิจฉากันเล่นๆ แก๊ง JYJ สามสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ จุ๋ยวรัทยา และหญิงรัฐา ซึ่งสนิทสนมจากการเล่นละครเรื่องกำไลมาศร่วมกัน โดยแก๊งนี้มีข้อตกลงกันว่าทุกๆ1เดือนก็จะมี meeting นัดทานข้าวกัน1ครั้ง เพื่อเป็นการกระชับมิตร ต้องมากันทุกครั้ง ห้ามล้มหายตายจากไปไหน ทั้งยังมีกรุ๊ปแชท3คนไว้ด้วยชื่อกรุ๊ปว่า Lovely Sis ที่เอาไว้คุยสัพเพเหระทั่วไป เรื่องหนุ่มๆไม่ใช่ประเด็นนะจ๊ะ แก๊งกาแฟสำหรับแก๊งนี้คงไม่ต้องให้พูดเยอะค่ะว่าสนิทกันเพราะอะไร แต่ช่วงหลังๆก็จะเห็นภาพของสาวเจนนี่และกึ้งเฉลิมชัย ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ทั้งงานปาร์ตี้แบบส่วนตัว ชวนกันเข้าวัดทำบุญไปศาลเจ้า รวมถึงคอนเสิร์ตฝรั่งหรือเกาหลีก็ไปกันมาแล้ว โดยมีน้องๆในวงการบันเทิง และไฮโซอย่างเช่นสาวมิ้นท์ชลิดา ภูผาเตชะนรงค์และฮั่นอิสริยะสลับกันมาร่วมทริปด้วย แก๊งคุณแม่ ต้องขอบอกค่ะว่าสาวๆแก๊งนี้เป็นกลุ่มเพื่อนที่การันตีเรื่องความสวย และเนื่องจากสมาชิกของกลุ่มหลายคนอย่างเช่น สาวเป้ยปานวาด หนิงปณิตา เมเฟื่องอารมณ์ และกระแตสุภักษร เป็นคุณแม่กันเป็นหมดแล้ว ความสนิทก็เลยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าพกลูกๆและสามีมารวมตัวกันเจอบ่อยๆ เหลือแต่สาวครีมเปรมสินีและสาวเมพิชชนาธเนี่ยละจ้า 5 กระเทยไทย สวยไม่แพ้ชาติใดในโลก โลกเราสมัยนี้ชะนีแบบพวกเราเริ่มจะอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านอกจากผู้ชายหลายคนจะหันมากินกันเองแล้ว ก็ยังมีผู้ชายอีกหลายๆคน ที่สวยเกินกว่าชะนีแบบพวกเรา ชนิดที่ว่าแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวว่าคนไหนกันแน่เนาะเป็นชะนีที่แท้จริง ด้วยความสวยที่มีเหลือล้นเหลือเกินในตัวของพวกเธอ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ5กระเทยไทย สวยไม่แพ้ชาติใดในโลก มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครกันบ้าง สวยใสน่ารักฟรุ้งฟริ้งจนหนุ่มๆต่อคิวขายขนมจีบต้องโยชิ สาวประเภท2วัยใสที่โด่งดังสุดๆในโลกออนไลน์ จากภาพถ่ายในงานโรงเรียน จนตอนนี้เธอได้เข้าวงการเต็มตัว มีผลงานละครและนางเอก MV ใบเตยอาสยาม ล่าสุดเธอแปลงเพศเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นผู้หญิงเต็มตัวขนาดนี้ หญิงไทยใจงามจะยืนตรงไหนในสังคมคะ น้องฟิล์ม ดีกรีมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2007 และมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน 2007 น้องฟิล์มคนนี้แหละที่เคยเป็นข่าวฮือฮา เมื่อเธอเป็นสาวประเภท 2 คนแรกของสายการบิน PC Air ที่ได้บรรจุให้เป็นแอร์โฮสเตส เอมมี่ สาวประเภท 2 คนนี้ถึงจะไม่ได้มีมงกุฎอะไร แต่ชื่อเสียงและความโด่งดังของเธอเป็นที่รู้จักเพียงชั่วข้ามคืน หลังจากที่เป็นข่าวขึ้นคอนโดไฮโซโนตอดีตหวานใจของสาวอ้ำพัชราภา หลังจากห่างหายไปนานหลายปี ล่าสุดเธอก็ได้เปิดตัวหวานใจเป็นสาวหล่อนามว่าเอย เรียกว่าช็อกวงการไปเลยทีเดียว สวยเก่งไซส์มินิ ลูกปัด รองมิสอาคาซ่าปี 2548 และแจ้งเกิดเต็มตัวจากการประกวดเวที Thailand Got Talent ปี 2 โชว์สเต็ปลีลาการเต้นเรียกสายตาผู้ชมและกรรมการตะลึงจนต้องปรบมือรัว ที่ผ่านมาเธอก็มีทั้งผลงานละคร ภาพยนตร์ และมิวสิกวิดีโอมากมาย ปิดท้ายกันที่ปอยตรีชฎา มิสทิฟฟานี่ 2004 และชนะเลิศมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน 2004 นางงามจักรวาลสำหรับสาวประเภท 2 ความสวยของนางนั้นเลอค่าขนาดผู้หญิงแท้ๆ ยังต้องยอมแพ้ เพราะว่าเธอติดอันดับ1ใน100 สาวหน้าสวยเป็นปีที่ 2 ในอันดับที่ 63 จากการจัดอันดับ TC Shader นอกจากจะสวยแล้วความฮอตของเธอก็ยังก้าวให้มีผลงานโฆษณา และภาพยนตร์ที่ต่างประเทศด้วย สวยปังดังไกลแบบนี้ ปรบมือสิคะรออะไร เชื่อว่าหญิงแท้หลายคน หลังจากที่ได้ดูแล้วต้องรู้สึกว่าอยากจะยกมดลูกของตัวเอง ให้เป็นของขวัญให้กับพวกเธอเหล่านี้เสียเหลือเกิน เพราะความงามของพวกเธอนั้นทำเอาชะนีอย่างเรา ยกธงขาวยอมแพ้กันไปเลยทีเดียว